นี่มันโรงแรมนี่หว่า
เธอชื่อโมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอจะคบใครอ่ะ เธอก็คิดดีๆหน่อยนะ ผู้ชายบนโลกเนี้ย มีดีๆตั้งเยอะแยะ เลว ถ้าเธอเลือกคบผู้ชายคนเนี้ย เธอก็เห็นแล้วนี่ การกระทำของเขามันเป็นยังไง ปากไม่เป็นสิริมงคล เขาไม่ให้เกียรติผู้หญิงซะด้วยซ้ำ
เออ ฉันว่า
อาม เอ็งดูสิ รถคันนั้นอ่ะ ของเอ็งหรือเปล่า
คุ้นๆอยู่นะพี่
พี่ว่าไม่คุ้นอ่ะ เอ็งดูป้ายทะเบียนสิ ตรงเลยนะ
เป็นไปได้ไงพี่ เมื่อกี้เพิ่งไปเอาส่งให้ภรรยาผมเองนะ เออ แล้วผมก็ให้พี่มารับผมเนี่ย เออแต่พอดูดีๆแล้วมันก็ เหมือนรถผมอยู่นะ ป้ายทะเบียนก็ใช่เลยอะ แล้วทำไมมันถึงไม่อยู่ออฟฟิศ หรือว่า มีคนมายืมไปใช้
ฮัลโหลค่ะอาม
ฮัลโหลชิงชิง คุยงานเสร็จหรือยัง
อ๋อ ยังเลยค่ะ ฉันยังอยู่ออฟฟิศอยู่เลยอะค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ พอดีลูกค้ามาแล้วอะค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะ
น่าสงสาร ครับพี่ งานเลี้ยงวันนี้ผมว่า ขอเลื่อนก่อนนะ อืมพี่ช่วยขับรถไปตามรถผมก่อนได้ไหม
ได้ได้
โอเคมากครับ
นี่มันโรงแรมนี่หว่า
ฮัลโหลอาร์ม
ทำไมรับสายช้าจังอ่ะ ตอนนี้คุณอยู่ไหน
อ๋ออ๋อฉันอยู่บ้านอะ พอดีฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ทำไมหรอตอนนี้คุณอยู่ไหนหรอ
อ๋อ ผมอยู่ออฟฟิศอยู่อะ กำลังคุยกับลูกค้า คืนนี้ผมกลับดึกหน่อยนะ เดี๋ยวถ้าผมดื่มอะมันจะไม่กลับ ถ้าผมกลับเกินสี่ทุ่ม คุณไม่ต้องรอนะ นอนก่อนเลย
ได้ได้
ยังมีหน้ามาโกหกอีก เขาไปทำอะไรนะ อธิบายมาดิ
เราไปคุยกันที่บ้านดีกว่านะนะคุณ
เอากุญแจมา ขึ้นรถ เมื่อวานไปทำอะไรมา มีอะไรจะอธิบายไหม
เริ่มตั้งแต่ตรงไหนก่อนดีล่ะ
ตั้งแต่เริ่ม
เรื่องมันมีอยู่ว่า เขาเป็นผู้จัดการที่ทำงานเก่าของฉัน แล้ววันนั้น ที่บริษัทก็มีงานเลี้ยง ฉันดื่มเยอะพอสมควรอ่ะ ฉันเมามาก แล้ววันนั้น เอ็มก็อาสาไปส่งฉันที่บ้าน แล้วมันก็ แล้ววันรุ่งขึ้น มันก็มาคุกเข่าขอโทษฉัน มันบอกว่ามันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ฉันไม่ผิดนะอาม มันทำฉันก่อนอะ
ก่อนที่คุณจะแต่งงานกับผมอะ ทำไมไม่บอกเรื่องนี้กับผมก่อนนะ
คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับฉันแล้วหรอ มันเหมือนเป็น เข็มทิ่มแทงฉันตลอดเวลา มันเหมือนเป็นตาบาปติดตัวฉันไปจนตายเลยนะอาม คุณเข้าใจไหม ฉันขอโทษนะอาม ฉันขอโทษอีกครั้งนะ
คุณคิดว่าแค่คำขอโทษสั้นๆแบบเนี้ย มันจะทำให้เรากลับมาคืนดีกันได้หรอ ผมว่าคุณคงไม่ได้ปิดบังเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวใช่ไหม
ไม่นะอาม มันมีแค่เรื่องเดียวจริงๆนะอาม
คุณนี่โลกสวยมากนะจริง เอาล่ะ ผมยังข้องใจอยู่ คุณเลิกกับมันแล้วยังกลับไปหามันอยู่ทำไม ฮะ แล้วเมื่อวานที่ผมโทรไปอ่ะ คุณบอกว่าคุณอาบน้ำอยู่ คุณกำลังอาบน้ำอยู่กับมันใช่ไหม
เปล่านะอาม พี่เอ็มป่วยอ่ะ ฉันก็แค่ไปเยี่ยมแกก็เท่านั้นเอง
ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่ ไม่จริงๆนะอาม ฉันสาบานได้
ได้ ผมจะไปหามัน จะไปฆ่ามันซะ
อย่านะอาม
ปล่อยผมจะไปฆ่ามัน
ใจเย็นนะ
ในใจลึกๆของผมอะ ผมอยากจะสร้างครอบครัว ให้ชีวิตอย่างมีความสุข เราสองคนมีลูกด้วยกัน แต่ คุณกลับทำเรื่องเลวทรามแบบนี้เนี่ยนะ ผมว่าความสัมพันธ์ของคุณกับมันอะ คงลึกซึ้งแน่นแฟ้นกันมากใช่ไหม ตอนที่ผมไปส่งคุณที่บริษัท ผมไปส่งคุณยังไม่ทันถึงห้านาทีเลย คุณก็รีบขับรถแซงผมไปเพื่อไปหามัน แล้วยังมาโกหกผมอีกว่าคุณอยู่บริษัท กำลังคุยกับลูกค้าอยู่
ทำไมคุณไม่คิดกับฉันในแง่บวกบ้างว่าเขาเป็นเพื่อนฉัน เขาโรคหัวใจกำเริบ ฉันก็แค่ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาก็เท่านั้นเอง
จริง คุณอย่าลืมนะว่าคุณแต่งงานแล้วอ่ะ คุณไปอยู่กับผู้ชายสองต่อสองแบบนั้นมันสมควรเหรอฮะ ตอนที่ผมก็เสียใจเลย ผมน่าจะเช็คประวัติคุณก่อนแต่งงานคุณด้วยซ้ำ
เลว ทำไมคุณถึงดูถูกฉันได้ขนาดนี้ คุณไม่เคยเชื่อใจฉันเลยใช่ไหม
คุณจะให้ผมเชื่อใจคุณยังไงในเมื่อคุณโกหกผมไปตั้งสามครั้งแล้วอะ ทั้งที่ผมไม่เคยปิดบังอะไรคุณแล้วก็ไม่เคยโกหกคุณเลยด้วยซ้ำ
ฉันยืนยันคำเดิมนะ ฉันแต่งงานกับคุณ ฉันไม่ได้ขายตัวให้คุณ คุณพูดอะไรอ่ะช่วยให้เกียรติฉันด้วย จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณ สุดแล้วแต่คุณจะคิด ตั้งแต่ฉันเกิดมา ฉันไม่เคยโดนผู้ชายตบหน้า แล้วเป็นผู้ชายที่ฉันรักที่สุด ถ้าคุณไม่รักฉันแล้ว พรุ่งนี้เราไปหย่ากันที่อำเภอ แล้วคุณจะเสียใจที่คุณตบหน้าฉัน
ได้ ผมกล้าท้าคุณเลย ผู้หญิงสำซอนอย่างคุณน่ะ ต่อให้กลับไปอยู่กับมัน คนอย่างคุณก็ไม่มีความเจริญ อ้าวนึกว่าใครซะอีก ไม่ได้เจอกันนาน ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ รสนิยมก็ยังเดิมๆไหนอะ ผู้ชายที่คุณรักที่สุดอะฮะ หรือว่ามันหัวใจวายตายไปแล้ว
ที่รักคะ นี่ใครเหรอคะ
ก็ผู้หญิงสมซอน ที่ผมเคยเล่าให้คุณฟังไงล่ะ เพิ่งจดทะเบียนสมรสกันได้แค่วันเดียว วันถัดไปก็ไปหาชู้มันซะละ น่าจะเป็น คู่ที่หย่ากันเร็วที่สุดในโลกแล้วมั้ง นางกลากินีผู้หญิงกินผัว
เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว ฉันว่า คุณอย่าไปสนใจเลยนะคะ ปล่อยผ่านเถอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ผมได้เจอคู่ชีวิตที่ perfect ที่สุดสำหรับผมละ เขาดีกว่าคุณร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ เขาก็ยังไม่เคยนอกใจผมเลยสักครั้งด้วยซ้ำ แถมยังเป็นผู้จัดการบริษัทกันเองฟิล์มอีก
ยินดีด้วยนะ
รักไปกลับกันเถอะลูกหิวแล้วเนี่ย
บอสคะ สวัสดีค่ะ
บอสเหรอ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะบอสของฉัน ที่ฉันเคยเล่าให้คุณฟังบ่อยๆไงคะ บอสฉันเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็อบอุ่นมากเลยนะคะ เป็นผู้ชายในฝันของฉันเลยค่ะ
โมก็ชมเกินไป
เธอชื่อโมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอจะคบใครอ่ะ เธอก็คิดดีๆหน่อยนะ ผู้ชายบนโลกเนี้ย มีดีๆตั้งเยอะแยะ ถ้าเธอเลือกคบผู้ชายคนเนี้ย เธอก็เห็นแล้วนี่ การกระทำของเขามันเป็นยังไง ปากไม่เป็นสิริมงคล เขาไม่ให้เกียรติผู้หญิงซะด้วยซ้ำ หมกมุ่นแต่เรื่องอดีต ฉันเห็นแล้วฉันเหนื่อยแทน กลับกันเถอะค่ะ
โม อย่าไปฟังที่มันพูดนะ
เออ ฉันว่า เราเลิกกันเถอะค่ะ
โม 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 โถ่เว้ย